กราบสวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีสมาชิกเก่าและใหม่ด้วยนะ วันนี้แอดบีจะมาลงฮานอยให้สามรอบนะคะ ก็คือฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ แล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ฮานอยพิเศษเราจะให้ทุกคนวิ่งห้าลูดสามนะคะวินนะคะ วิน สี่ห้า เอ้ย สี่หกเจ็ด สี่หกเจ็ด เราจะให้ทุกคนจับมัดนะคะ ให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะจะให้เป็นสามเจ็ด สามหก ห้าสี่นะคะ เจาะสามตัว สามหกเจ็ด สี่ห้าเจ็ดนะคะ แล้วก็ สี่หกสามนะคะ แล้วก็วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวคือสาม เจาะให้คือห้าสามนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ ต่อมาเลยจะเป็นฮานอยปกติเราจะให้ทุกคนวิ่งเก้า รูดหกนะ วิน เจ็ด แปด ศูนย์นะคะ ตัววินนี้เราจะให้ทุกคนจับมัดกันเลย จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะต่อมาเลยนะคะ จะให้เจาะคือหกศูนย์ หกแปด เก้าเจ็ด นะคะ เจาะเลขสามตัวจะให้เป็นเก้าเจ็ดแปด แปดศูนย์หก หกเก้าศูนย์นะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นหกเจาะเม็ดเดียวคือหกเก้านะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ต่อมาเลยจะเป็นฮานอย วี ไอ พี บีจะให้ทุกคนวิ่งสองลูดสาม วิน สี่ ห้า หก ตัววินก็ให้ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ คือมัดรวมกันเลย จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เจาะให้คือสามหก สามห้า สองสี่ เจาะเลขสามตัว สอง สี่ ห้า สี่ ห้า หก สอง สาม สี่ วิ่งบนลูดล่างตัวเดียวคือสาม เจาะเม็ดเดียว สอง สาม นะคะก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้แอดบีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการลงเลขกันต่อไปนะ ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ